กลับเข้ามาอยู่กับวันบันเทิงค่ะ เข้าสู่ช่วงตำรวจหล่อบอกต่อด้วย
โอ้ย
อยู่กับหมวดภูมินะคะหรือว่าก้องวิทยาจากละครจิตสังหารสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครัับ
สวัสดีคร
เสียง
สวัสดีคร
บสวัสดีคุณก้องค
เล็กเสียงน้อยมาเลย
ับ
รับ
คนนี้ บอกแล้วละครเรื่องนี้งานดีทุกคน
อืม ใช่นอกจากพระเอกนะฮะแบงค์ธิติแล้วนะฮะโอบ
ครับ
โอบ นิธิแล้ว
เออ
ตำรวจเรื่องนี้ก็ไม่ธรรมดานะฮะคุณก้องวิทยาแล้วยังมีชินชินวุฒอีก
จร
ใช่ครับ
ไหนๆก็มาแล้วเขาบอกว่าตำรวจหล่อบอกต่อด้วยขอดูหน้าหล่อๆสักนิดนึงขออ
ิงๆ
<chuckles>
นุญาตให้เปิดแมสนิดนึงแต่ว่าโอเคไม่ต้องพูดอะไรก็ได้
ใช่ครับ
อือห
นี
ื
่
อ
ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเป็นคู่ปรับของคุณชินชินวุฒจริงๆ
เออเขาอยู่ด้วยกันตลอดไงเขาทำงานอย่างจริงจังไง
เอ
นะ
อ
ใช่ครับ
ก่อนที่คืนนี้จะได้ดูต่อ
ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าก้องเนี่ยก็มีผลงานกับช่องวันมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
กำลังเข้มข้น ใช่ครับ
นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทบาทหนึ่งแต่เรื่องนี้มีบู๊เหมือนพระเอกเขาไหมแบบว่าแบงค์เขาบู๊โอบเขาบู๊เราบู๊ด้วยไหม
ใช่ พาร์ต ของผมจะเป็นอ่าสืบสวนสอบสวนซะส่วนใหญ่ครับเพราะ
เออเออ
อืม
ว่าจะคอยหาหลักฐานมาช่วยกับเพื่อนที่เป็นพระเอก
ครับ
ทัดไทยอะไรอย่างงี้
เออ
คือคุณไม่เชื่อว่าพระเอกหรือแบงค์ธิติทัศน์ไทยเนี่ยไม่ได้ทำความผิด
ใช่ครับ
คุณก็พยายามที่จะหาหลักฐานเพื่อมา support เขาว่าเขาไม่ได้ผิดจริงๆ
ใช่ ใช่ครับ
อืม
อ่า
เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยคือเป็นเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะไรเงี้ยก็เชื่อในตัวของเพื่อนว่าเพื่อนไม่ได้ทำอะไรเงี้ยก็จะคอยหาหลักฐานมาหักล้างให้เพื่อนอะไรเงี้ย
ครับ อืมอืมอืม เออ ครับ
แต่ว่าเป็นตำรวจเหมือนกับคุณชินชินวุฒแต่ทำไมถึงกลายเป็นคู่ปรับกันมันมันเพราะอะไรมันมีสาเหตุจากอะไร
อ๋อเพราะว่าอยู่กันคนคนละสำนักงานครับแล้วก็มารับรับผิดชอบคดีร่วมกันอะไรอย่างนี้
อ๋อ ค่ะ
อืม
แล้วแบบ
ทั้งทั้งคู่ต้องบอกว่าเป็นตำรวจดีใช่ไหม
ใช่ครับคือคือเป็นตำรวจดีแต่ว่าอ่ามีความความคิดการตัดสินใจคนละแบบ
อ่า ที่แตกต่างกัน
ใช่ครับ
อืม
แต่เป้าหมายเนี่ยวัตถุประสงค์คือเหมือนกันก็คือต้องการหาคนร้าย
เหมือนกัน หาคนร้ายใช่ครับ
เอ อมันก็เลยจะต้องแบบว่ามีการเข้ากันตลอด
อืม
ใช่ใช่
อ๋อแต่พี่ชินเนี่ยเรียกว่าเขาขึ้นชื่อมากเรื่องพลังงานเขาล้นเหลือมากเลยเนอะ
ครับ
โอ
ไม่ว่าจะอะไร
้
energy เขาคือแบบว่าโอ้มาเต็มมาก
energy ล้นมาก
เขามีเมาส์คุณด้วยนะ
แล้วเรา
<laughs> เออเมาส์ไง
เขาบอกว่าตอนแรกเข้าฉากกับคุณพอเขามาแบบเต็มคุณแบบมีเหวอแล้วแบบโอ้
โอ้มีตกใจนะ
เออเออพี่มาเบอร์นี้เลยเหรออย่างเงี้ย
เพราะว่า
อึ้งใช่ไหม
เขาบอกเงี้ย
พี่ชินพี่ชินแบบเขาเป็นคน energy เยอะมากอะครับ
อ่าฮะ
อ๋อ
ผมก็แบบ ขนาดนี้เลยเหรอพี่ชินอะไรอย่างเงี้ย
ช็อกเหรอ
เออเออมีจังหวะช็อตมีจังหวะช็อตแบบเฮ้ยชิน
สตันไปแป๊บหนึ่ง
นี่ไม่ใช่รัชดาลัยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เราเตรียมตัวรับมืออะไรกับเขายังไงบ้างหลังจากที่เราเจอช็อตนั้นไปแล้ว
เออ
หลังจากที่เจอกันกันแรกๆก็ก็มีเหวอก็มีตกใจก็แบบกลับบ้านมาก็ทำความเข้าใจบทมากขึ้นอะไรอย่าง
ฮะ
เอ็นดู
เงี้ยครับ
เออเออเออ
อ่ะ
ใช่
เพราะไม่ได้ไงไม่ได้ไงเพราะว่าเขามาเบอร์นี้แล้วอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวแบบ สู้แกไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ผมเห็น teaser คุณกับชินชินวุฒหรือว่าสารวัตรภคินเนี่ยเฮ้ยมีเข้าฉากกันแล้วบางมุมเนี่ยมันทำให้แฟนๆละครเนี่ยจิตสังหารเขา
ครับผม เหรอครับ
มีแอบจิ้นคุณเหมือนกันนะ
อื
<laughs>
เป็นตำรวจคู่จิ้นเหมือนกันนะคุณรู้สึกไงบ้าง
ม
ก็ก็น่ารักดีครับน่ารักดี
เออแบบมองตรงมองตาเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยมันจะมีบางฉากเดี๋ยวถ้าเกิดเปิดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะเจอ
ครับ
ฉากที่แบบมีคุยกันหน้าใกล้ๆกันแล้วแบบเฮ้ยมันคนเขาจิ้นกันเยอะเลยนะ
เหมือนเกลียดอะไรก็ได้อย่างนั้นเนี้ยเหรอทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาปิ๊งกันถ้าแฟนๆเขาจับจิ้นแบบจริงจังเลยคุณโอเคไหม
เออเออ เออ
ก็ก็ได้ครับก็ได้
นี
ก็ได
ไม่ไม่ได้ติดอะ
่
้เออ
ไร
เพราะว่าเพราะว่าเขาบอก
<laughs> ก็น่ารักดีน่ารักดีครับ
ก้องเขาบอกว่าไม่เป็นไรก้องโอเคเพราะว่าก้องก็มีปืนก้องก็เลยเอาปืนให้ชินจะได้มีกันและกันเฮ้
เอ๊ะ
เออเออเออเฮ้ยมันมันมีความน่า
ได้อะ ไม่
หนึ่ง
รัก
เคยเห็นมุกนี้
ช็อต
work จนมาวันนี้ได้แหละความเป็นตำรวจเหมือนกันนะเนาะเอ้อ
เออเออ โอ เนี่ยเนี่ยมีสงสงสงสัย
ดีครับดี
นะฮะแต่พระเอกในเรื่องเนี่ยเขามีความสามารถพิเศษ
ครับผม
อืม
อ่านใจคนได้
ครับ
ถ้าเป็นคุณคุณสามารถอ่านใจคนได้คุณอยากจะอ่านใจใครเพราะอะไรครับ
อ่านใจใครเหรอครับผมอยากจะอ่านใจลูกค้าครับเพราะว่า
ลูกค้า
ฮะ
เพราะว่าตอนนี้คือเปิดร้านชานมไข่มุกชื่อ
อ๋
โอ้ตอนแรกตกใจเลย
ร้านว่า
อ
นะเนี่ย
เหมียวเหมียวพ่นไฟครับ
นึกว่าเป็นเหมือนซานี้ลูกค้าอะไรอย่างนี้
หมายถึงว่าลูกค้าเขาชอบไหมชอบ
เออ
ใช่ใช่
ยังไงอะไรแบบ
รสชาติแบบไหน
เอ
นี้
อะไรยังไงเราจะได้ทำแบบถูกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ ชื่อร้านอะไรเปิดที่ไหนยังไงครับ
เออ
ชื่อร้านว่าอ่าชื่อร้านเหมียวเหมียวพ่นไฟครับเปิดที่อ่าลำลูกกาคลองสี่ครับตลาดลาดสวาย
อ๋อ
จังหวัดปทุมธานีครับผม
เฮ้ย
อืม
เอาแวะเข้าไปอุดหนุนกันได้ครับผม
สรุปว่าคุณมีความสามารถในการเสกชา
อ่าโอ้โห โอ้โห โอ้โหมุดมุดเข้ากล้องเลยว่ะ
แม่ ถ้าแม่จะขนาดเนี้ยเขาเห็นหมดแล้ว
เออ โอ้มุดเข้ากล้องซะขนาดนี้เออเอาโชว์โชว์หน่อยละกันนี่คือเป็นชานมนะครับร้าน
ครับ ใช่
อืม
ของน้องก้องวิทยานะครับชื่อแบรนด์ว่าเหมียวเหมียว
อันนี้ชานมครับ เหมียวเหมียวพ่นไฟครับผม
เปิดมานานหรือยังคะ
พ่นไฟ
ใช่
อันนั้นคืออะไร
อ๋อ
อันนี้คือนมฮอกไกโดครับ
นมฮอกไกโด
ใช่ครับ
อ๋อมันคนละ
และอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือชานมครับชา
สีกัน
ชานม
นมปกติใช่
เปิดเปิดมานานหรือยังเอ่ย
เปิดได้ประมาณอาทิตย์เดียวครับ
อาทิตย์
อาทิตย์
ใช
เดียว
เดียว่
ใช่
เป็นยังไงบ้างอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ feedback ก็ดีครับคนก็
ดีเลยใช่
เออ
เข้ามาเรื่อยๆก็
ไหมอ
เอออยาก
ืม
มีการ
จะรู้ใจอ่านใจคนเอ่อผู้บริโภคได้ว่าเอ้ยรสชาติแบบไหนที่เขาจะถูกใจ
ใช่ ว่าเขาชอบรสชาติแบบไหนเราจะได้ทำแบบถูกใจเขา
เพราะฉะนั้นโซนรังสิตคลองลำลูกกาสามารถสั่งได้
ห้องสี ใช่ครับสามารถ
มีช่องทางไหนบ้างสั่งยังไง
สามารถสั่งได้ที่ ไลน์ แมนครับใช่
อ่า
อ
ใช่
นะฮะก็สามารถไปติดตามผลงานละครอย่างเดียวไม่พอติดตามผลงานในเรื่องของผลิตภัณฑ์ด้วย
ืม
<laughs> ครับผมฝากด้วยครับ
นะฮะชานมเหมียวเหมียวพ่นไฟนะครับเอ้า
น่ารักอ่ะ
น่ารักเนอะ
โอ้น่ารัก
เดี๋ยวตอนนี้เราไม่สามารถที่จะ
ไม่สามารถชิมได้เพราะว่าตอนนี้อยู่ใกล้กันเกินไปเดี๋ยวมันจะแบบเสี่ยงเดี๋ยวออกจากสตูไปปุ๊บเดี๋ยวจะชิมเลยนะ
ทานโชว์ได้ ครับ ใช่
<laughs> ทานให้อร่อยครับ
นะฮะแต่ว่าคุณผู้ชมก็สามารถอุดหนุนได้เนอะ
ครับผมสามารถได้
อืมอ่ะนอกจากฝากผลิตภัณฑ์แล้วคืนนี้ก็ต้องฝากละครด้วย
ใช่กำลังเข้มข้นเลยครับก็ฝากให้กำลังใจหมวดภูมิแล้วก็พี่ๆนักแสดงทุกๆคนด้วยนะครับก็ สองทุ่มครึ่งครับฝากด้วยนะครับ
ค่ะ
จิตสังหารครับผม
อืม
นี
จะมี่ หักมุมไหมตอนท้าย
บอกไม่ได้สิครับ
เขาก็บอกไม่ได้ส
เพราะว่าช่องวันินี่ผมว่าไม่รู้ว่าจะไปลงทางไหนเหมือนกันนะเนี่ย
เออเอาเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยเปิดมาก็ตื่นเต้นเข้มข้น
<laughs>
ครับ
แล้ว แล้วนักแสดงแต่ละคนที่มาพูดคุยกับเราเนี่ยบอกเลยว่ามีแต่จะสนุกเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเป็นยังไงจะหักมุมหรือเปล่า
รอติดตาม
เอาเป็นว่าติดตามกันเองคุณผู้ชมค่ะติดตามความสนุกกันต่อคืนนี้นะคะ เวลาสองทุ่มครึ่งกับละครจิตสังหารค่ะ วันนี้ขอบคุณก้องด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ใช่ครับขอบคุณ
ขอให้
ขอบคุณ
ครับก้องครับ
กิจการเจริญรุ่งเรือง
ครับ
อ่า
ขายดิบขายดีแฟนๆก็ไปอุดหนุนกัน
สาธุครับผม
ใช
ได้นะจ๊ะ
ฝากละคร่ด้วยนะครับติดตามด้วย
นะครับ เออแล้วขอให้ขายดีๆครับ และแน่นอนนะครับ คืนนี้ดูสดสองทุ่มครึ่งจิตสังหาร แต่ถ้าเกิดคุณดูพลาดไปนิดนึง สามารถดูย้อนหลังได้ที่แรกบนแอปพลิเคชันนะครับ ไอฉีอี้หรือเว็บไซต์ ไอ คิว ดอท คอม นะครับ